สวัสดีตอนเย็นๆวันศุกร์นะครับวันนี้ ก็เมื่อเช้าชมสวนฟักทองไปแล้ว ก็เข้าโรงเรือนเมลอนหน่อยครับเนี่ย มาอัปเดตกัน อัปเดตฟักทองครับนี่มาดูเมลอนครับ เมลอนสายพันธุ์เนเธอร์แลนด์ กับวาทาบิโกะ ก็ของญี่ปุ่นครับ มีสองสายพันธุ์อันนี้เป็นของญี่ปุ่น รู้สึกว่าต้นจะแคะ หรือว่าเป็นเพาะพันธุ์เขาก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่านี่เป็นของสายพันธุ์เนเธอร์แลนด์นิวฮอลแลนด์ ก็ เป็นเนื้อเขียวครับ นี่ก็ได้24วันครับ24วันคือ ได้ผสมเกสรนะครับได้กำหนดครบ กำหนดที่จะผสมเกสร ซึ่งแขนงเขาก็ยาวมากครับนี่ ครับ แขนงยาวเป็นศอกเลยครับนี่ ต้นหนึ่ง เมื่อเช้าผสมเกสรไปแล้วครับ ก็ผสมเหมือนฟักทองครับเนี่ย เอาดอกตัวผู้มา จุ่มกับดอกตัวเมียครับ นี่ดอกสมบูรณ์มากครับผสมเกสรแล้วก็ ตัดยอด ซึ่งต่างจากฟักทองครับต้องรอให้ลูกติดก่อน ก็แล้วแต่เทคนิคครับ อาจจะรอให้มันติดก่อนแล้วก็ตัดยอดก็ได้เพื่อให้ลูกใหญ่ คือ <coughs> เมลอนนี่เขาจะ ไว้แขนงข้อที่9ถึง12เป็นบางสายพันธุ์นะครับบางสายพันธุ์ก็อาจจะไว้เยอะกว่านี้หรือน้อยกว่านี้ แต่มาตรฐานคือ9ถึง12ครับ ลูกเขาจะสมบูรณ์สุด ก็จะผสมตั้งแต่9ถึง12ถ้าผสมเสร็จแล้วก็คัดลูกครับ ถ้าอันไหนสมบูรณ์ก็เลือกอันนั้นไว้ลูกเดียวครับ เมลอนจะไว้ลูกเดียว นี่ครับ มีทั้งหมด เพาะทั้งหมด60ต้นก็ เป็นไวรัสแล้วก็เป็นโรค รากเน่าโคนเน่าเหลือประมาณ48ต้นครับเหลือ48ต้น ก็จะแออัดไปหน่อยครับนี่ เพราะว่าพื้นที่มันแคบๆหน่อย สร้างโรงเรือนก็ ยังสร้างเยอะไม่ได้สร้างกว้างกว่านี้ ซึ่งเป็นที่เช่าก็อยู่ก็เลยไม่ได้ทำการ ทำให้มันถาวร แต่ก็ถือว่าโอเคครับนี่ สีเหลืองๆนั่นก็จะเป็นกาวเหนียวครับ ซึ่งกาวเป็นกำจัดแมลงไว้ดักแมลง ซึ่งเราจะใช้อินทรีย์นะครับนี่ จะพยายามใช้อินทรีย์ ใช้ดักแมลงแล้วก็บิวเลียมาฉีดบิวเลียคือพวก เชื้อราบิวเลียที่เป็นปฏิปักษ์ต่อ ไวรัสเป็นปฏิปักษ์ต่อหวีขาว แล้วก็ มันยังเข้าไปไม่ได้ครับนี่ <laughs> จริงก็เลยต้องยืนถ่ายอยู่ตรงนี้ครับเพราะว่า มันแออัดคับแคบ ตัวผมก็ใหญ่ด้วย นี่ครับสูงแล้วครับเนี่ย สูงเกือบเท่าผมแล้ว180 190แล้วครับ นี่พันธุ์ญี่ปุ่นนี่อาจจะลงข้างหลัง แต่รู้สึกว่ามันจะแคะ หรือเป็นเพาะพันธุ์ก็ไม่รู้นะครับ พันธุ์ญี่ปุ่นจะมี10เหมือนกันเราจะเหลืออยู่9ต้นหรือเท่าไหร่เนี่ยแหละนับกัน1 2 3 4 5 6 7 8 9หรือ9ต้นแต่ว่าต้นนี้ทำไมมันสมบูรณ์นะครับ เป็นเพราะดินมั้งครับ ถ้าแกบดำนี่มันจะดีครับในการเพาะเมลอนเพราะว่าดินมันจะโปร่ง แต่ถ้าใช้ดินทั่วไปหรือว่าแน่นๆนี่ดินปลูก หรือดินทรายทั่วไปนี่มันจะแน่นรากแน่นเขารากเขาจะไม่เดิน เมลอนนี่ต้องการพวกประมาณเป็นพวกแกบดำ พวกซุยซุย หรือว่าขุยมะพร้าว ที่ไม่ต้องการจับตัวแน่นรากเขาจะเดินดี นี่ครับ ไม่ได้อัปเดตเดี๋ยวหลังผสมเกสรประมาณ45วันเดี๋ยว เราจะมาอัปเดตเรื่อยๆครับ วันนี้ก็ยัง อยู่ดีครับวันนี้อากาศมันครึ้มๆเมลอนเขาจะชอบแสงแดดแล้วก็อากาศร้อน ครับนี่ อีก45วันหลังผสมเกสรก็จะได้เชยชมแล้วครับ ได้ชิม ซึ่งผมก็ไม่ได้เคยชอบอะไรครับชอบปลูก <laughs> เห็นก็สวยงามเขียวงี้ก็รู้สึกมีความสุขครับ การปลูกพืชทุกชนิดนี่ คือไม่ต้องจำเป็นต้องชอบกินครับขอแค่ชอบปลูกครับ เห็นก็สวยงาม ใส่ปุ๋ยแล้วบำรุงแล้วมันงาม ก็กลายเป็นศิลปะอย่างหนึ่งครับในการปลูกพืช ทุกอย่างครับไม่ว่าข้าวไม่ว่า ธัญพืชทุกๆอย่างพันธุ์พืชทุกๆอย่าง ถ้าเราดูแลเขางอกงามนี่ก็ ทำให้เราจิตใจเบิกบานได้ เห็นเขางามแต่ว่าก็อย่าไปยึดติดครับผมบางทีก็ยึดติดเห็นเมลอนหรือว่าฟักทองเหี่ยวๆเป็นวันนั้นนี่ก็ทุกข์ ครับเดี๋ยวจะพาไปดูข้างนอกครับนี่ แปลงข้าวที่ตัด ใบข้าวไว้แล้ว นี่ก็จะเป็นมะละกอครับ ที่เพาะไว้ ก็เริ่ม งอกก็เริ่มต้นเริ่มโตแล้วครับ แล้วก็จะได้ลงหลุมปลูก นี่เป็นข้าวโพด นี่ครับเมลอนที่เสียหายไปมา1 2 3 4 5 6 6 7 ต้น 6 8 ต้น ก็เลยเอามาปลูกข้าวโพดครับ ข้าวโพดเหลือง เดี๋ยวจะพาไปดู ทุ่งนาครับแปลงข้าว นี่จะเป็นแปลงถั่วครับ ถั่วกับ แตงกวาข้าวโพดก็โตแล้วครับ อยู่ประมาณ 60-70 วันก็ได้กินแล้ว นี่ถั่วก็จะเลื้อยยาวแล้วครับ นี่เมลอนที่เป็นไวรัสครับนี่ ก็เลยเอาออกมาข้างนอก นี่จะเป็นแตงกวา นี่เป็นถั่วครับ ก็ได้ทำการตัดยอดไปครับ ตัดยอดเพื่อให้เขาแตกออกมา แตกกิ่งก้านสังขาเข้ามาเพื่อจะได้มันดก ทำให้ถั่วเขามี แขนงเยอะแล้วก็จะได้ มีฝักเยอะ ก็ดูตาม YouTube แล้วครับ ผมก็ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องถั่วเท่าไหร่ แตงกวาผมก็ปลูกไปงั้นแหละครับนี่ ไม่มีความรู้แต่ว่าปลูก ก็ใช้เทคนิคเดียวกับฟักทองบ้างนะครับ ผมไม่ใช่เซียนแตงกวา แต่ก็ถือว่าโอเคครับดีครับเนี่ยออกมาพุ่มใหญ่ใบเขียวเลยครับแตงกวา เราจะได้เก็บขายเก็บกินแล้วครับ เดี๋ยวจะไปดูแปลงข้าวครับ แวะผ่านมาสวน เป็นร่องเนี้ย ทำไว้ร่องเดียวนอกนั้นก็จะเป็นฟักทองกับข้าวโพด มีร่องนี้ทำ ถั่วฝักยาวกับแตงกวารอบข้าง ม่วงมาหมดแล้วครับนี่ พันกันหมดละ นี่ครับเป็นแปลงข้าวที่ผมตัดไป ก็งอกมาสวยงามครับ ไอ้ที่เห็น แหวงๆนั่นก็เป็นเชื้อราครับ เขาจะได้เอาเข้ามาซ่อม ถ้าไม่ตัดนี่คือเขาจะลามหมดเลยครับ ข้อดีของการตัดข้าวก็คือ แตกกอมาใหม่แล้วก็กำจัดวัชพืช แล้วก็นี่กำจัดโรคนะครับเนี่ย สังเกตว่าเขาจะไม่ลามแล้ว ถ้าเราไม่ตัดตอนนั้นก็คงจะลามหมดเลยครับ ตรงนี้เป็นจะใส่ขี้ไก่เยอะเชื้อรามเยอะ นะครับ ยังเหลือฝั่งนู้นยังไม่ได้ตัดครับนี่ออกเป็นพุ่มๆเลยนะ สองแปลงยังไม่ได้ตัดเดี๋ยวก็ประมาณสิ้นเดือนครับที่ได้ตัด แล้วก็ไม่ให้วัว มาอัปเดตกันครับวันนี้ ดูแต่ฟักทองอาจจะเบื่อบ้าง วันนี้ก็ครึ้มๆปกติครับ อากาศ ไม่ค่อยมีแสงแดด ฝนก็ไปปลอยเกือบทุกวันฝนดีจริงๆครับอยู่เนี่ย อุดรธานีครับผมนั่นอยู่โคราช บ้านผมนั่นแล้งครับเนี่ย ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณครับที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยครับผม ขอบคุณครับ